สวัสดีครับ อันนี้คลิป i นะครับหนึ่งสองห้า i ตัวใหม่นะครับ ติดสัญญาณกันขโมยนะครับ โจรไม่สามารถขโมยคันนี้ได้แน่นอนนะครับ ปลดล็อกนะครับ แบบมีเสียงเวลาใครมายุ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะดับของเขาเองนะครับ แล้วก็จะไม่สามารถสตาร์ทได้ด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงร้องแล้ว แต่ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้เขาเสียงดังนะครับเราหลับในบ้านอะไรเงี้ยเรากดปิดเสียง นะครับ เวลาใครโดนนะครับ ไฟมันก็จะขึ้นอย่างเดียวนะฮะเห็นไหมฮะมันจะขึ้นสี่จุดเลยนะฮะ ขึ้นหมดเลยนะครับ แต่ ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ ถ้าเอากุญแจหรือว่าเอาตัวทีตัวอะไรมาเสียบเนี่ย ปิดสตาร์ทนะฮะ นะฮะ แล้วมันก็ดับเลย ไฟก็จะร้อนนะครับ ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ จนกว่าเราจะมาปลดล็อกนะครับ ถึงจะสามารถสตาร์ทปกติได้ อ่าสตาร์ทปกติเลยนะฮะ อ่า ปกติไปเลยแล้วสามารถสั่งดับเครื่องที่รีโมทได้ด้วยนะฮะในกรณีฉุกเฉินต่างๆนะครับ หรือว่า เผลอเด็กขับเล่นหรืออะไรเงี้ยเขาขับไปเราไม่ต้องการให้เขาขับหรือไงเราก็ ให้ร้องให้ขับเครื่องได้เลยนะครับ โอเค สนใจไงติดต่อมาครับขอบคุณครับ